โอ้ไฟอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นสายรุ้งเลยอะพี่โต้ โอ้โห อุ้ยสวยมาก อุ้ยชนกันแล้ว โอ้
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องสามหมูซ่า
สามหมูซ่า
channel นะคะ วันนี้สามหมูซ่ามีของเล่นมาให้น้องๆดู รถคันนี้กับรถคันนี้ความพิเศษยังไงรู้เปล่า
เปิดไฟ
ยกล้อได้ด้วยนะคะ รถสามารถยกล้อได้ด้วยนะคะอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราไปเล่นข้างล่างกับพื้นดีกว่า อ้าวนี่ไงคะนี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห ของน้องหอม โอ้ดูสไปเดอร์แมนนะนี่โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วยกล้อมาด้วย อืม ชนกันนะชนกัน โอ้
เราไปตรงนู้น
ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โอ้ไปพร้อมกันเลยอะ ว้าวว้าว โอ้ พี่น้ำลองปล่อยให้เขาไปเองสิครับ นั่นแหละนั่นแหละโอเค โหว้าว โอ้นี่มันมาตรงนี้แล้วอะ โอ้
หนูอ่ะ
หมุนใหญ่เลยน้องหอมไปแล้ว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  โอ้
น้องมันชอบหนูขายน้ำอ่ะ
สไปเดอร์แมนไปไหนเนี่ยไปส่งของเหรอ โอ้ ว้าว
ไปกับของกัน
ไปส่งของกันเหรอ
ตามไป ตามไป
โอ้
มันมันนั่งไม่ได้ เยอะเยอะได้นะ
นี่น้องหอมเอาปลาดาวใส่อุ้ยโอ้โห สไปเดอร์แมนเอาอะไรขึ้นรถมาเนี่ยโซโลโซโลโอ้โซโล ไหนไปกับสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้ ระวังนะสไปเดอร์แมนขับซิ่งนะ ว้าวสไปเดอร์แมนจะไปไหนเนี่ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนโอเคกลับมาหาเราก่อน ใช่แล้วเลี้ยวมาเลี้ยวมาทางนี้ เอาเอาเอาหลงทางแล้วค่ะหลงทาง เอาเพโต้สไปเดอร์แมนหลงทางลูก โอ้ยน้องหอมทำอะไรคะเนี่ย
มีของโมจิ
โอ้ มีตะกร้า
มีโมจิ
มีอะไรนะพี่ต้นนั้นตัวอะไรอ่ะของน้องหอม
แชงคูด
แชงคูด
เอาไว้ใส่
โอ้แชงคูดอยากไปกับน้องหอมด้วย ไปเลยค่ะน้องหอมปล่อยไปเลยค่ะ โอ้ขนของเต็มเลยอะของน้องหอมอะโห ใส่ข้างหลังไม่ได้เพราะว่าเขายกล้อพี่น้ำ ต้องใส่ตะกร้า
ไปโกโก้นั้นได้
อ่า
ฟ้าสีแดง
โอ้ยสไปเดอร์แมนมาแล้วสไปเดอร์แมนมาแล้วโอ้
เฮ้ย เอามา
สไปเดอร์แมนโอ้ยชนกันแล้วโอ้
เราไปจะไม่เทเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกล้อพังกันยกล้อยกล้อโอ้โห ไปแล้วสไปเดอร์แมนไปอีกแล้ว ขี่เร็วมากเลยสไปเดอร์แมน โอ้ยน้องหอมก็ไปอย่างเร็วเลยค่ะ กลับมาทางนี้หน่อยค่ะโอ้โหยกล้อโชว์โอ้ว้าวสุดยอดไปเลย เอ้
เอามาลง
เอาล้มไปแล้ว
ว้าว
เอาผู้โดยสารล่วงไปแล้วเอาผู้โดยสารขึ้นรถแล้ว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  มาทางนี้แล้วสไปเดอร์แมนแล้ว อ้าวมาแล้ว
ไปแล้วไปบ้านเกลือ
ไปบ้านดีกว่า โอ้ไปแล้วค่ะ ไปไหนคะเนี่ยเอายกล้ออีกแล้วอืมติ้ว
เย็น
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ของ
โอ้ยยกล้อแข่งกันเลย ยกล้อแข่งกัน
ไปมา
เอาโอ้โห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  เอานั่นสไปเดอร์แมนยกล้ออีกแล้วโอ้
ไม่มีอะไรเล่นเลยอ่ะ
สนุกสุดๆไปเลย โอ้
เล่นไป
ไฟก็สวยด้วยนะเนี่ย ชอบไหมพี่โต ชอบเนาะมันน่ารักดีเนาะ นี่มันมาแล้วมันมาแล้วสไปเดอร์แมน สวยมากเลยต้องเล่นตอนปิดไฟเนาะเดี๋ยวลองปิดไฟดีกว่าไหม ลองปิดไฟดีกว่าเนาะ โอ้ แจ๋วมากแจ๋วสุดๆโอ้โอ้
เออเออ น้องมันชอบกลัว
โอ้ไปไหนคะเนี่ย อุ้ยไปไหนไปไหน
ไปตรงนู้น
เอาไปตรงนู้นไปตรงนู้น แล้วผู้โดยสารล่วงไปไหนกันหมดแล้วอะ
แล้วสอดอยู่นู่น
อยู่ในรถเหรอยังอยู่เหรอ ไหนดูซิดูซิ
อันนี้ก็ยังอยู่
โอ้ไหนลองไปดูใกล้ๆสิ โอ้ผู้โดยสารยังอยู่นะ นี่ โอ้ อันนี้แม่ซื้อมาตัวละ ร้อยเก้าสิบบาท แต่ว่าแม่ไม่ได้สั่ง
สวย
ใน Shopee นะแม่ไปเดินเจอมาที่ตลาด เขาบอกว่ายกล้อได้แล้วก็มีไฟด้วยแม่ก็เลยซื้อมา ว้าวมานี่มานี่สไปเดอร์แมน ยกล้ เลยยกล้อ ว้าว ว้าว โอ้โห สวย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  สวยมากๆเลยอะ โอ้ วันนี้ก็สนุกมากเลย โอ้โห สนุกสนานด้วยแสงสีมากเลย มันมากเลยค่ะ โอ้พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำหลบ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  โอ้พี่น้ำหลบ โอ้โอ้โอ้น้องหอมเต้น อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนก็เต้นใหญ่เลยค่ะ
มันชอบติด
โอ้โอ้ คว่ำไปแล้วอะ ตัวผู้หญิงของน้องหอมคว่ำไปแล้วค่ะ ต่อไปแล้วแมนจะปีนกำแพงแล้วนะคะน้องๆโอ้โอ้ โอ้
แม่แล้วตัวผู้หญิงนี่แบบยกล้อ
ครับสไปเดอร์แมนปีนกำแพงแล้ว ปีนได้ไหมโอ้โหตายตายตายสไปเดอร์แมนตายกำแพงเอ้ย ว้าว เอาเข้าห้องน้ำแล้วสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนปวดฉี่เหรอ เอาไปไม่ไหวแล้วนะไปไม่ไหวแล้วอะ เอาออกมาได้แล้ว มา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  ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงทำไม
เอาไป
โอ้ ตัวผู้หญิงชอบยกล้ออะ โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าตอนนี้แม่เปิดไฟแล้วนะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะสามหมูซ่าก็มันมากเลยค่ะ โอ้สนุกสนานมากเลย โอ้เต้นไม่หยุดเต้นไม่หยุดเพราะว่ารถมีเพลงด้วย ฝากกดไลค์ให้สามหมูซ่าหน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสามหมูซ่า บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ